สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มละครดึกดำบรรพ์ โดยทรงแต่งบทละคร ออกแบบฉาก ควบคุมด้านศิลปะ บทละครที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น เช่น เรื่องสังข์ทอง ตอนตีคี ตอนถอดรูป เรื่องอิเหนา ตอนตัดดอกไม้ฉายกิจ ตอนไหว้พระ และตอนบวงสรวง เป็นต้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิตรเจริญ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพรรณราย ครูมัลลี คงประภัส ได้ร่วมกันกับครูละมุน ยมะคุปต์ ประดิษฐ์ท่ารำ แม่บทใหญ่ ครูหมันเป็นศิลปินด้านนาฏศิลป์โขนและละครรำ เป็นที่รู้จักจากความสามารถในการแสดงโขนและละครชาตรีได้ทุกบทบาทแม้ในบทบาทของผู้ชาย มัลลี คงประภัส หรือครูหมัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นามเดิมว่าปุย ชื่อหมันของท่านได้มาจากเจ้านายฝ่ายใน หลายพระองค์ทรงจำบทบาทการแสดงของท่านเมื่อยังเป็นเด็กในละคร ดาหลัง ซึ่งท่านรับบทเป็นสมันน้อย เจ้านายหลายพระองค์จึงเรียกขานกันว่า เจ้าหมัน ครูหมันได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี ท่านประดิษฐ์ท่ารำ ระบำม้า ฟ้อนดวงเดือน รำซัดชาตรี ระบำดอกบัว ฟ้อนจันทราพาฝัน เป็นต้น ได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านผู้หญิงแผ้ว เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เคยเป็นหม่อมในสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา ถือเป็นหญิงสามัญชนที่ไม่ใช่ลูกหลานขุนนางคนแรกที่ได้เป็นสะใภ้หลวง หลังสามีทิวงคต จึงสมรสใหม่กับหม่อมสนิทวงศ์เสนี หรือหม่อมราชวงศ์ตัน สนิทวงศ์ ครูละมุน ยมคุปต์ ท่านประดิษฐ์ท่ารำรำวงมาตรฐาน รำเถิดเทิง รำกิ่งไม้เงินทอง ระบำชิง ระบำนกยูง ระบำอธิษฐาน ระบำเชิญพระขวัญ ระบำชุมนุมเผ่าไทย ระบำกิดดาพินิหาร ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเล็บ เป็นต้น ครูละมุนเกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึงแก่กรรมวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บิดาของครูละมุนได้พามาถวายตัวที่วังสวนกุหลาบเมื่ออายุห้าขวบ และได้เรียนรู้ทางละครหลายรูปแบบ ต่อมาได้เป็นครูสอนละครที่เชียงใหม่ ในคุ้มพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เข้ารับราชการเป็นครูแผนกนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร มีผลงานระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครูเฉลย สุขวณิช ท่านประดิษฐ์ท่ารำ ระบำกินนร ระบำทวารวดี ระบำศรีวิชัย ระบำลพบุรี ระบำเชียงแสน เซิ้งสัมพันธ์ ระบำฉิ่งทิเบต ระบำกรับ ระบำสวัสดีรักษา ระบำขอม ระบำมิตรไมตรีซีเกม ระบำศรีไชยสิงห์ เป็นต้น ครูเฉลย ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนและออกแบบนาฏศิลป์ไทย แห่งวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร เป็นศิลปินอาวุโสซึ่งมีความรู้ความสามารถสูง กระบวนท่ารำทุกประเภท ครูรงภักดี เจียนจารุจรน ท่านเป็นผู้มีความสามารถในการรำ เพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพ ซึ่งเป็นนาฏศิลป์สูงสุด เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบุตรของจางวางจร และนางพิงค์ ครูรงภักดีฝึกหัดโขน ยักษ์ กับพระยาณัฐกานุรักษ์ และคุณหญิงณัฐกานุรักษ์ เมื่ออายุ สิบสาม ปี ที่กรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ หก ต่อมาเข้ารับราชการเป็นศิลปินในกรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ เจ็ด นอกจากรับราชการเป็นตำรวจหลวงแล้ว ท่านยังมีหน้าที่เป็นครูสอนนาฏศิลป์โขนอีกด้วย ครูอาคม สายยาคม ท่านประดิษฐ์ท่ารำเพลงหน้าพาทย์ ตะนาฏราช เพลงหน้าพาทย์โปรยข้าวตอก เพลงเชิดจีน เป็นต้น เมื่อ สองพันห้าร้อยห้า ได้รับมอบให้เป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครู เป็นประธานไหว้ครูนาฏศิลป์ของสถาบันการศึกษาต่างๆ ครูอาคม เดิมชื่อบุญสม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหก เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครูอาคมได้รับการฝึกหัดโขน พร้อมกับเรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมปีที่สาม จากนั้นเข้ารับตำแหน่งพระแผนกโขนหลวง กรมพิณพาทย์และโขนหลวง กระทรวงวัง ต่อมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โอนมาประจำโรงเรียนศิลปากร แผนกดุริยางค์ ดำรงตำแหน่งนักวิชาการละครและดนตรี เจ็ด กองการสังคีต กรมศิลปากร เมื่อเกษียณอายุกรมศิลปากรได้เชิญให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ สอนนักเรียน นักศึกษาปริญญาตรี ครูสุวรรณี ชลานุเคราะห์ ท่านเป็นผู้อนุรักษ์แบบแผนท่ารำนาฏศิลป์ไทย และละครลำไว้ได้ดีมากที่สุด ได้ถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้กับนิสิตนักศึกษา เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ละครลำ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครูสุวรรณี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นละครหลวง สำนักพระราชวังรุ่นสุดท้าย ปลายสมัยรัชกาลที่หก เป็นนาฏศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย ทั้งแบบพื้นเมืองและแบบราชสำนัก เคยแสดงเป็นตัวเอกในละครแบบต่างๆให้กรมศิลปากรมาแล้ว มากมายหลายเรื่องหลายตอน บทบาทที่ได้รับการยกย่องและนิยมชมชอบจากผู้ชมมากที่สุด ตัวพระ เช่น อิเหนา สังทอง พระไวย ไก่ทอง สัตยวาน บางครั้งก็แสดงเป็นนางเอก เช่น ระเวงวัลลา เป็นต้น ครูรจนา พวงประยงค์ ท่านเป็นศิลปินที่มีกระบวนรำงามมาก แล้วยังเป็นครูผู้รักษาขนบประเพณีในการแสดงถูกต้องครบครัน ตามแบบฉบับ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยการละคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูรจนา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สอง พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นข้าราชการบำนาญสังกัดกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม บทบาทที่แสดงได้ดีเป็นพิเศษ จนได้ชื่อว่ามีความสามารถโดดเด่น คือการแสดงบทบาทและอารมณ์อันสมจริงในบทนางเอกละครนอกแทบทุกเรื่อง อาทิบทนางเมรีขี้เมาในเรื่องรชเสน บทนางวิราในเรื่องไชยเชษฐ์ บทนางแก้วหน้าม้าตอนลำเย้ยซุ้ม บทนางยี่สุนในเรื่องลักษณวงศ์ บทนางมณฑาตอนลงกระท่อม ดอกเตอร์ศุภชัย จันทร์สุวรรณ ท่านแสดงโขนในบทตัวพระ ตัวนางในละครนอก พระเอกและนางเอกในละครอื่นๆ เป็นคณบดีคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดอกเตอร์ศุภชัย เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในวัยเยาว์ได้แรงบันดาลใจจากความประทับใจ จากการแสดงของศิลปินโขนและละคร กอบกับนโยบายสนับสนุนการเรียนนาฏศิลป์นอกเวลาของโรงเรียน ทำให้ได้แสดงความสามารถทางนาฏศิลป์มาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา และได้ศึกษาต่อด้านนาฏศิลป์และเป็นนักแสดงของกรมศิลปากรควบคู่กันไป จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย